โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีคนทีสวัสดีคนไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกๆทานนะครับผมแล้วผม NuamekZioles_TH มีคำเป็นการสกัดอีกเช่นเคยวันนี้ครับผมก็จะมา ทำคิด ชื่อคลิปไม่ออกอีกแล้ว คุณไงวันนี้เราจะมากระโดดแบบ ปาร์กัวเพลินๆนะครับ ซึ่งวิธีการกระโดดนะจะแตกต่างจากอันอื่นนะครับ ก็คือมันจะท้าทายหน่อยก็คือเราต้องกระโดดเลยไปตามต้นไม้พวกเลยเนี่ยรอบเมืองเนี่ยครับ ไปถึง arcade ไปถึงโรงเรียนไปถึง clothing store ไปถึงไอ้ juice เขาเรียกว่าอะไรวะ juice ไอ้ โรงงานผลิต ผลไม้นะตรงนั้นอะ juice factory นะแล้วก็กระโดดลงมาตรงโคมไฟตรงนี้แล้วก็ กระโดดอีกทีหนึ่งแล้วก็ไม่ให้ตกพื้นนะครับ ถ้าตกพื้นต้องเริ่มใหม่ครับผมจะมาท้าทายกัน โอเคครับเริ่มเลยปึ้ง เริ่มคือตรงเทียนตรงนี้ครับ มาผมเป็น pro player ตัวจริงอยู่แล้ว ให้ผมต้องใช้มือเดียวด้วยนะ ไม่รู้นะ โอ้ย เปิดมาตายนะ ปกติไม่พลาดตรงเนี้ย คือมันจะแบบ ไม่รู้อะ test รอบสอง <coughs> รอบสองตายตั้งแต่เริ่ม รอบไม่ต้องเล่าแล้วนะมาท้าทายกันผู้ชมลองทำกันได้นะครับ เป็นการแบบหาเวลาว่าง ให้เป็นประโยชน์ก็คือการฝึกกระโดดนะถ้าใครยังกระโดดไม่คล่องก็ลองนะครับแต่มันจะท้าทายนะ อุ้ยมันจะท้าทายตรงเนี้ย มันไกลนั้นเราก็ต้องกระโดดไปตรง Pizza Place นะอุ้ยอย่าเลยดังนั้นยากหน่อย ขึ้นไปตรงนี้ แล้วขึ้นไปโดน giant robot นะ มีการโชว์หนึ่งที จากนั้นผมก็ไป นี่กระโดดขึ้นไปตรงต้นไม้นี้ มันก็ขึ้นไปตรงนี้ ขึ้นบนโรงเรียนนะเฮ้ยอย่าตกอย่าตกมันขึ้นไปบน clothing store แต่มันจะยากตรงไหนวะ ตรงนี้แหละ ยากแน่ มันตกง่ายมากนะตรงนี้ โอ้ my god ปึ๊บแบบนี้ ตอนเช้านี่ยังสว่างเลย แสงก็ลดน้อยลงแล้วนะ ต่อไปนะครับ ผมก็จะกระโดดไปตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ นี่ ตรงนี้แหละก็เลยเป็นจุดที่ยากที่สุดสำหรับผมนะ เพราะมันจะมีตรงโคมไฟติดอยู่ จากนั้น ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ โรยตัวลงมาจากตรงนั้นมาที่ต้นไม้ตรงนี้ ตรงนี้แหละ ท้าทายจัดๆ อันนี้คือเป็นจุด save นะ จุด save ก็คือตรงไอ้โรงงานผลิตไอ้น้ำผลไม้นะ เพราะว่าตรงนี้มันจะยากพิเศษนะ เราต้องกระโดดขึ้นไปตรงนี้ อันนี้ยังไม่ยาก แต่อันที่ยากก็คือเราต้องกระโดดขึ้นไปตรงโคมอีกอันหนึ่ง เลยยากที่จะครั้งเดียว เนี่ยไม่ได้ละ ไอ้คือมันจะยากตรงที่มันจะอันเล็กนะ แล้วก็แบบ แล้วมันตกง่ายด้วยนะ เพราะว่ามันขยับอยู่ คือบางครั้งแบบ ตอนผมอยู่บนโคมแล้วอยู่นิ่งๆอ่ะบางทีมันก็ตกเอง เพราะว่ามันแบบเนี่ย มันจะแบบยกซ้าย ยกขึ้นยกลงแบบนี้นะ โอเค ช่างมันนะครับ เดี๋ยวนะ ตั้งหลักดีๆก่อน ปึ๊บ เอ้ย อึ๊บ ปึ๊บ ไม่ชอบเลยนะ เพราะว่าผมใช้ทำบั๊กนะ ผมไม่ได้ใช้ power up เพราะว่า power up มันแบบ มันจะหมดเร็วไง power up ผมไม่ค่อยนิยม ผมใช้ทำบั๊กของไอ้ทำบั๊กความเร็วกระโดดสูงมากกว่า แต่คือมันจะแบบลื่นๆใช่ไหม มันจะดิฟ มันจะยากตรง เฮ้ย อย่าตก อย่าตก ฮึด เอ้ย มือตกอีกแล้ว นานแน่เลย เอาไปอีก เอาไปอีก ผมเล่น iPad นะ นะ แล้วก็ เอ้ย <laughs> มันเลี้ยวอ่ะ มันเอียงนะ ผมรู้วิธีแล้ว มันต้องแบบกระโดดแล้วก็กลับมาหน่อยอ่ะ คือส่วนใหญ่ผมจะแบบกระโดดเลยใช่ไหม แล้วต้องกลับมาหน่อย อันนี้เอียง อันนี้ เอ้ย ยัง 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 กลับ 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 ไม่เอา มันไม่เอา เอาพึ่ง ผมลืมเปลี่ยนชุด เป็นชุดไหนดี ชุดนี้เหรอ ไม่เอา เป็นแอดมินดีกว่า แอดมินกระโดดปาร์กัว แอดมินปลอม นะ โอเค ต่อ มันจะยากไง แต่ตอนทำแล้วมันก็ไม่ได้แล้ว แค่แบบความสนุกแล้วก็ความท้าทายว่าใครมันจะได้เป็นก่อนอะไรแบบนั้น นี่คือเหตุผลที่แบบเล่นกับเพื่อนแล้วมันสนุก เอ้ย อ้ายนะโมนะโม เร็วๆหน่อยผ่านนี้ก็สบายแล้วล่ะ อ้ายมันจะ อุ๊ย มันจะไปสบายมากกว่า <laughs> มันชอบติดขอบอะ คือเกมนี้มันแปลกๆเลย คือเกมนี้แปลกๆ คือมันจะแบบ ตอนอยู่ตรงขอบๆมันชอบแบบติด แล้วตอนเรากระโดดมันจะพุ่งไปข้างนอกอะนะ เฮ้ย อย่าตก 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 เฮ้ย เสียตกเองเนี่ย อันนี้คือที่ผมตกบ่อยๆนี่คือไม่นับนะ เพราะว่ามันยากอยู่แล้วตรงนี้ อันที่มันไม่สมควรพลาดก็ต้องไปเริ่มใหม่เลย ตั้งแต่ตรงนู้นนะ เฮ้ย ได้แล้ว ได้แล้วนะ แบบนี้ ตีลังกาโชว์ไปหนึ่งที ยอ เอีย จากนั้น กระโดดไปตรง hoverboard race พลาดได้ไงเนี่ย แต่ผม save ไปนะ ตรงนี้มันก็ยากเหมือนกัน คือมันจะไกลไงเอออันที่มันไกลมันก็ save ได้นะ อันนี้ง่ายมากๆ อันนี้พลาดครั้งแรกนะ ปกติมันจะไม่พลาดนะ อ๋อยังตกอีก อย่าตกสิ มันเงียบๆหน่อยเพราะว่าแบบปิดเสียงเพลงเฮ้ยยำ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 ปิดเสียงเพลง ปิดเสียงเพลง นะ ปิดเสียงเพลงแล้ว เอ้ย ไม่ logout เว้ยคุณผู้ชม ปึ๊บอุ้ยมันจะเลยอีกแล้วเนี่ย เย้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  yes ได้แล้ว แล้วก็กดดีๆปึ๊บแบบนี้ สุดท้ายก็ง่ายแล้วล่ะ เราต้องกระโดดไปตรงนี้ พลาดนะอย่าพลาดนะอย่าพลาดนะอย่าพลาดนะ แล้วก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กระโดดไปตรงนู้นเอ้ยอุ้ยรอดอยู่รอดอยู่ดิวดิว เฮ้ย คือมันจะแบบกระโดดไม่ค่อยไปคือเพราะว่ามันติดขอบสิ่งของนะ ที่ต่อไปยากเลยทีนี้ กระโดดขึ้นไปบน quest เอ้ยไม่เอา เออใช มันนะ <laughs> คือเราต้องกระโดดขึ้นไปบน quest ตรงนี้นะ เออ อันนี้เราแพ้แล้ว <laughs> แพ้แล้วเนี่ย ปึ๊บกระโดดขึ้นไปบน quest อย่างเงี้ย แล้วก็ขึ้นไปบนฐานในตรงเนี้ย แล้วก็ขึ้นเล่น อันนี้ก็คือผ่านหลังจากนั้นก็กระโดดให้มันถึงชั้นหนึ่งอันนี้ แล้วก็เสร็จสิ้นการปาร์กัวครั้งนี้ครับ โอเคนะครับ แค่นี้ครับ bye bye bye.